สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุทุกคน
สบายดี
เมนูเฮาปิ้งเป็ดกับเลือดแปลงนะจ๊ะพี่น้องมาเนี่ย
อืม
มามามาพี่น้องกินน้ำกัน
ตอนหับลุงเพิ่นสิกลับบ้านแล้ว
สบายดีพี่น้องมากินปิ้งเป็ดน้ำบ่าวแพนเด้อรับรองว่าอร่อยแน่นอนพี่น้อง
บ่อร่อย
มากินกับเสี่ยแพนเลยพี่น้องเอ้ยจัดไปมาเนี่ย
อืมเสือเพิ่น
เสียแพน
ไฟกระพริบสุดใหญ่
เสียแพนจัดเต็ม
กะปิเอาไหมเนี่ย
อืม อืมปิ้งเป็ด เอาหมดเลยอือหือแซ่บเสยพี่น้อง
แซ่บเสยสิ
อืม
เรื่องบ่วง
นะ
มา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 กินน้ำกันมามา
บ่แพง บ่แพงบ่มีบ่วง
อืม
บ่พอกัน
ซูมฟัน
มีกระแปงปิ้งเป็ดพี่น้อง ต้มหน่อไม้
เพิ่นจ้างเซฟมาเองเลยมันนี่เพิ่นว่า
จ้างมาจาก สวรรค์นะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้สักแต่มือ ไม่ได้บอก
เมื่ออยู่เขาเกิด
อ๋อ
เอาก่อนจะคำหนึ่ง สร้างมาเลยสวรรค์เนี่ยแซ่บบ่
ยอดอยู่แล้วนะ
เอามาไง อือหือ
เดี๋ยวที่กับบ่แม่ของงามมันนะ
แซ่บเฉย
เดี๋ยวที่ลงเพชรดิบกัดเนาะ เดี๋ยวที่ลงเพชร ทั่ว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 
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเลยพี่น้องเลย มาทุกคนทุกคน กินบ้างซื้อนี่ก็เบิดสองโต
อ่าแล้วมีคนกินแล้ว
มื้อนี้ยังบ่แน่บางที่ก็สอง
มันเคยสิเฮ็ดระบาด <laughs> บ่แพงบ่
ลองสีมือบาวแพนแล้วบัด
หาใหม่นะ
มันมีคลิปเนาะ
แซ่บอี ลาบเป็ดลาบงัวคั่วไก่ มื้อใดบ่เคยได้กินพี่น้องเอ้ย เคยกินแต่เลือดแป้ง
ฝนสิตกไง
นี่หยัง
เอาน้ำมันนี่ มะนาว พี่น้องฮอตบัก
จะเอาอยู่บ่เข้านะ
เอาเอามะนาวลงนิดหนึ่ง
บ่ลุงน้อย
บ่บ่
อือหือ ยอด
เป็นเป็นดื้อใช่บ่
มือมือมือปิ้งเขามาแล้ว
โอเค
ตะแคกเลยพี่น้องอันนี้มือให้จะจะเปลี่ยนน้ำมันจะสวรรค์
อ๋อ
ตอนนี้มันจะมาได้
บ่าวแพนเพิ่นจัดเต็มว่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
พี่น้องอันนี้มี อันนี้น้ำเด้อนี่
กล่องเปล่า
มีอย่างบ่ฮู้อ่านบ่ได้เด้อ บ่แม่นตกภาษา
มันเนาะ
ให้มีเกณฑ์ให้มีเกณฑ์
จะไปเก็บกองเปล่าเรือมาเลย
อ๋อเอาเอามาให้ลังนะ
ล้างใกล้หรอก
อืม
มาบอกกินน้ำข้าวแล้ว
อืมสุดยอดครับ กินให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้องอยากเฮาตักกันนี่ก็มาใช้บ่วงนะครับ อันนี้พอลงหน่อยนึง
อืม นอนถาดเออ
มันขายเป็นถาดนี่พี่น้อง นี่อยู่ประมาณ หกสิบพันเจ็ดสิบพันถาดนึง
เป็นไง
มันใกล้น้อง หิวอะ
ตั้งใจมายามบ่าวแพนเพิ่นโดยเฉพาะ เอฟ ซี จากสวรรค์
อืม
มาลิ้นน้ำเพิ่นมาเนี่ย
เอฟซีมาแต่สวรรค์ไปเลยพี่น้องเอ้ย
มียังขาบเป็ดหับ
อืม
แล้วแล้ว
อยู่ในไรสบาย
อยู่นะซุ
อืม
อยู่เขามันเอาแหวนไปเฮียนไปอยู่คนเดียว
เอาพี่น้องปีกเป็ด
มันมาขอพวก
มาเด้อพี่น้องเบิดทุกคนเด้อ พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคน
อย่ามาไปดูเราไปเห็นอะไร
สาวแวนสาวเฮืองมาเป็นคลิปนะ
ดับได้ยังไง เป็นนะ
นี่อะไรก็
ไม่ได้
เออ โอ้ครับเอาแล้ว
เสียงเป็ดเสียงไก่เนาะ
อืมหอยออกเลย
บ่มีอย่างมากมาย กินแบบธรรมชาติ
กินแบบลาวๆฮะ
อืม
งอตรงนี้อีกนิดนึง มะนาวนี่ก็น้ำลายฮะ
ปลูกเองดิ
มะนาวบ้านใดเนี่ยเอามาแต่ สวรรค์ไป
ปลูกเองปลูกเอง
อืม
อืมใส่บุเผ็ดบอก จะใส่อีก
มันเพชรจักเนาะ เพชรจื้อมันก็จะเพชร
ไปแอลร้านปักอยู่พี่น้อง
ไปอะไรปักเนาะ มันบอกให้มันติดติด
กินไม่หรอก
กินน้ำเอาพี่น้องเหรอ อากาศนิดนึง
ชุมฟ้าชุมฝนเนาะฝนตก
ฟ้าอุ้มผลคือมีคนอุ้มน้องเหมือนพี่น้องเลย
ไก่น้อย
ยามเพื่อนลั่นคล้องคือเลยครับ คิดว่าน้องจะมีผู้บ่าวบ่แม่เนี่ย
อารมณ์คมคายหลายเด้อพี่น้องบอกแพง
แต่นี่พ่อเฒ่าวันว่าจะมากินปีปิ้งเป็ดทางเวยมาเทื่อ มาเดี๋ยวพ่อเฒ่าแล้ว อยากเป็นไหนเลือกกินเลยตัวตัวฮูกตัวแม่ว่าตัวกันเทยก็มี
ตัวคันเทย
อืม มากินได้เลย ครับ พี่น้องทุกคนนั่นแหละ มันว่าจะเว้ามัน มันมันก็หลายคนพี่น้องเว้าบุสุด
เกิดมาทุกคนเหรอ
อืม พ้องพ้องเอฟซีทุกคนนั่นแหละ บางน้ำบีบใส่สามเพื่อยังบุเบิดนี่น้องผม น้ำยังไหลอยู่ น้ำดีครับ
ซีมเด้อไผ่เป็นบ่ซีมสีมือบ่าวแพนนี่แซ่บแซ่บ
เลือกซื้อ
บ่แม่นหรอวะ เอฟซีสวรรค์ได้เห็ดเนี่ยนะ เองเนี่ย
บ่หยอก
ฝีมือ ฝีมือเยอะ
สีมือล้วนๆเลย
เข้าทุกอ่ะไหม
เราไม่ติดข้าวเหรอ
พี่น้องก็อื่นก็ภาคต้องแม่งเออ บางสันเราใต้บอลไล่พาม่วนพี่น้องกับพินสวรรค์มาชีดพ่อแอสาวนก บ่าวแพนสาวนกนะครับ บ่าวแพนคนขยันสาวนางป้าแซ่บ น้องนัทไม่น้อยพวันนะพี่น้องเด้อขวัญคิดเอสน้องนิวคิดเอส ลุงนลุงนภาสาวเชโนกับหน้าตาอ้นน้องลุงคนน่ารัก นางใหญ่สาวผู้ไทย เบากุ้ง อะไรวะ
กุ้งมาลาว
กุ้งบาลาน้องอานนท์แล้วก็ กุ้ง น้องอานนท์รัชนนท์พี่น้องเด้อ มันหลายช่องพี่น้องภาคภาคภาคทุกคนนั่นแหละ เอาขอบคุณสำหรับ
หลาย หลายช่องแล้วเนาะ
ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกเมนต์นะพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งรับรถเงินทองทุกคนบ๊ายบาย